นี่ของหนูค่ะนัตตี้
เฮ้ย โอ้ my god พี่บอสหนูรอวันนี้มานานแล้วว่า ไหนดูสิ
แท้
พี่บอส ไหนแหวนแต่งงานอะ หนูไม่ได้อยากได้อันนี้
นัตตี้ทำไมทำกับพี่แบบนี้ ไม่ขอบคุณพี่บ้างเหรอที่พี่ซื้อต่างหูให้หนูอ่ะ
แล้วพี่อะไม่คิดจะขอหนูแต่งงานบ้างหรือไงล่ะ มีอะไร
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชายคะ สนใจซื้อของขวัญให้แฟนไหม นี่แหวนวงละยี่สิบบาทเองนะคะ
เห็นไหมขนาดนี้ขอทานต่างด้าวกระจอกกระจอกเนี่ยมันยังรู้เลยว่าหนูต้องการอะไรมากกว่าพี่อีก
นัตตี้ เอ่อขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับ เขาไม่ใช่ขอทานหรือต่างด้าวกระจอกกระจอกหรอกนะพูดจาระวังปากหน่อยสิ
หนูจะทำแบบนั้นเนี่ยก็ต่อเมื่อพี่ไปเอาแหวนดีๆมาขอหนูแต่งงานที่ไม่ใช่อีแหวนขยะขยะแบบเนี้ย
เฮ้ย คุณทำแบบนี้ได้ไงคะ
นัตตี้ทำไมหนูทำแบบนี้อ่ะพี่ชักไม่แน่ใจแล้วว่าพี่อยากแต่งงานกับหนูจริงหรือเปล่าอ่ะ
อ๋อ นี่พี่จะเอาแบบนี้ใช่ไหม
นัตตี้หนูทำอะไรลงไปเนี่ย
โอ้
เอ๊ะ
ย
คุณ
โอ้ยเจ็บ
คุณครับ
โอ้
คุณเป็นไรไหมครับค่อยนะครับ
ย โอ้ย
เดี๋ยวผมพาคุณไปส่งโรงพยาบาลนะ
ไม่นะคุณ ฉันไม่ไปโรงพยาบาลนะขอร้องนะคะ ฉันไม่ไปนะคะคุณ
โอเคครับโอเคคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะเดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง
ฉันไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่า ตัวเองจะต้องตกมาอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ แล้วตอนนี้ฉันก็ได้ตกมาอยู่ในอ้อมแขนของผู้ชายคนนี้ ฉันชื่อตั๊ก และนี่ก็คือเรื่องราวความรักของฉัน
โอ๊ย
ไอ้บอส ดูเหมือนว่าขาของเธอจะหักว่ะ เธอต้องไปเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลน่ะ เพื่อรับการรักษาอย่างถูกต้อง
เอ้ยไม่ได้นะคะ ฉันไปโรงพยาบาลไม่ได้ค่ะ เออคือ ฉันไม่มีประกันสุขภาพอะค่ะ
คุณไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวผมจ่ายให้
เออไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่ไปดีกว่า โอ๊ย
อย่าเพิ่งขยับนะครับ อยู่เฉยๆก่อน
เออฉันไม่ไปโรงพยาบาลนะคะ ฉันไม่อยากไปอะถ้าฉันไปอะฉันต้องโดนตำรวจจับแน่ๆเลยค่ะ คือ ฉันเป็นต่างด้าวอะ
อ๋อ งั้นคุณก็ต้องรักษาตัวที่นี่จนกว่าจะหายดี ไฟ ฝากดูแลเธอด้วยนะเว้ย
แต่แบบนี้มันผิดกฎหมายนะเว้ยบอส
ถือว่าฉันขอแล้วกันนะ ค่าใช้จ่ายเดี๋ยวจัดการให้
ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะ เธอต้องพักรักษาตัวอยู่ที่นี่ตั้งสองอาทิตย์เลยนะ
อะไรนะ ตั้งสองอาทิตย์เลยเหรอ ถ้างั้นอย่างน้อยๆเนี่ยพี่ช่วยเอาอีต่างด้าวเนี่ยไปอยู่ห้องคนใช้ได้ปะนี่มันเตียงของเรานะ เอามันออกไปเดี๋ยวนี้เลย
นัตตี้ ที่เขาเป็นแบบนี้ก็เพ่อหนูไม่ใช่เหรอ งั้นเตียงนี่เป็นของเขา
พี่บอส
เออฉันอยู่ที่นี่ได้ไม่นานหรอกค่ะ ฉันเองก็ต้องไปทำงานเหมือนกัน
นี่คุณ ไม่ต้องห่วงเรื่องอื่นหรอกนะ เดี๋ยวจัดการให้เอง ขอแค่ขาคุณหายก็พอแล้ว
อยู่ๆฉันก็เชื่อฟังเขาโดยไม่มีเหตุผล และฉันก็รู้สึกว่าฉันเริ่มหลงรักเขาเข้าแล้ว
อรุณสวัสดิ์นะครับ เป็นไง เมื่อคืนหลับสบายไหม
ฉันรู้สึกอายที่จะตอบคำถามเขามาก เพราะว่าเมื่อคืนในฝันของฉันมีแต่เขา
ผมรู้นะว่าคุณคิดอะไรอยู่อ่ะ
อะไรเหรอคะ
คิดว่าผมทำอาหารเหนือเป็นได้ไงใช่ไหม นี่ผมทำสุดฝีมือเลยเนี่ย
เฮ้ย นี่มันข้าวซอยนี่
ใช่ครับ เดี๋ยวคุณลองชิมดูนะ
ก็ได้ค่ะ
ชิมน้ำก่อนละกันว่าผ่านหรือเปล่า ทำไมล่ะครับ มันไม่อร่อยเหรอ
เออเปล่านะคะ ไม่ใช่ค่ะ มันอร่อยมากเลย แต่รสชาติมันเหมือนที่แม่ฉันทำอ่ะ ฉันก็เลยคิดถึงแม่
แล้วแม่คุณอยู่ที่ไหนเหรอ
แม่ฉันอยู่ที่เชียงราย ที่คุณเห็นฉันขายของอยู่แบบเนี้ย ก็เพราะว่าฉันอยากจะเก็บตังค์ให้ได้เยอะๆ ฉันจะได้เอาแม่มาอยู่ที่นี่ด้วย
อย่างนี้นี่เอง อ่ะ
เออคุณคะ กระดุมเสื้อคุณจะหลุดแล้วอ่ะ ให้ฉันช่วยซ่อมให้นะคะ
ได้ครับ
เอ่อ ฉันขอโทษคุณจริงๆนะคะ ที่ต้องมาเป็นภาระคุณเนี่ย แถมคุณยังต้องมารับผิดชอบปัญหาของฉันอีกด้วย ฉันขอโทษจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณรู้ไหม จริงๆผมก็เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนเหมือนกันนะ
แต่ตอนนี้คุณก็รวยแล้วนี่คะ ฉันขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ จริงๆผมก็ทำงานเช้ายันค่ำมาเป็นเวลาหลายปีเหมือนกันนะ กว่าจะประสบความสำเร็จได้ขนาดเนี้ย เหมือนคุณเป้เลย
รอยยิ้มของเขาทำให้ใจฉันเต้นแรง แต่ฉันรู้ตัวดีว่า คนจนๆอย่างฉัน ไม่ควรใฝ่ฝันจะได้ร่วมชีวิตกับคนอย่างเขา เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับ งั้น เชิญคุณพักผ่อนตามสบายเลยนะผมไม่กวนแล้วขอตัวนะครับ
คุณคะ เออ ฉันไม่เคยที่จะต้องอยู่เฉยๆแบบนี้มาก่อนเลยอะฉันอยากจะขอให้คุณช่วยหาหินกับลูกปัดให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ ฉันจะได้เอาไว้ร้อย เวลาที่ฉันขาหายเป็นปกติแล้วอะฉันจะได้เอาไปขายไงคะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมหาหินแล้วก็ลูกปัดที่ดีที่สุดมาให้คุณร้อยนะ
ขอบคุณค่ะ ฉันต้องขอบคุณคุณแล้วก็ว่าที่ภรรยาของคุณมากเลยนะคะ ที่ใจดีกับฉันขนาดเนี้ย
ผมว่าคุณมีเรื่องหนึ่งที่เข้าใจผิดอยู่นะครับ
เรื่องที่คุณใจดีน่ะเหรอ
เรื่องที่คุณคิดว่านัตตี้เป็นว่าที่ภรรยาผมในอนาคตอะ ขอตัวนะครับ
เขาไม่ได้แค่ทำทุกอย่างที่ฉันขอ แต่เขาคอยอยู่ข้างๆดูแลฉันตลอด แล้วฉันก็ตกหลุมรักเขาอย่างหมดหัวใจ
แล้วอันนี้มันคืออะไรอะครับ
อันนี้ก็คือสร้อย มันเป็นสัญลักษณ์ของรักแรกแล้วก็รักแท้ค่ะ
อ๋อ <laughs> ก็ โทษทีนะครับที่ผมสงสัยเยอะแล้วก็เข้ามาหาคุณบ่อยๆครับเดี๋ยวผมไม่รบกวนคุณแล้วดีกว่า
ไม่เลยค่ะ คุณไม่ได้รบกวนฉันเลย ตอนที่มีคุณอยู่ด้วยอ่ะ ฉันมีความสุขมากเลยนะคะ แต่ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงดีกับฉันจัง
เอ่อ ก็เพราะว่าตอนที่ผมอยู่กับคุณผมก็ มีความสุขมากเหมือนกันน่ะ เออแล้วต่อไปนี้ไม่ต้องเรียกคุณบอสแล้วนะเรียก บอสเฉยๆก็พอ
ได้ค่ะคุณบอส
หืม
เอ่อ บอส <laughs> ตอนนี้ฉันเริ่มกลัวแล้วสิ กลัวว่าพอฉันต้องไปจากที่นี่ ฉันคงไม่ได้เจอเขาอีก ฉันมีของขวัญจะให้คุณด้วยนะ
หืม
นี่ค่ะ นี่เป็นรางวัลสำหรับคนใจดีแบบคุณ มันคือสร้อยที่ทำจากหินศักดิ์สิทธิ์เลยนะ มันเป็นสัญลักษณ์ของรักที่ไม่มีวันสิ้นสุดอะ อันเนี้ยคุณสามารถเอาไปให้ผู้หญิงที่คุณรักจริงๆได้นะคะ
ขอบคุณมากนะ แต่ผมว่าผมเจอผู้หญิงคนนั้นแล้วแหละ
ฉันไม่กล้าคิดเข้าข้างตัวเอง แต่สายตาที่เขามองมาอย่างอบอุ่นนั้น แอบทำให้คิดเหมือนกัน ว่าคนคนนั้นคือฉันหรือเปล่า แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกกับฉัน คุณนัตตี้มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีฉันมีข่าวดีจะมาบอกเธออะบอสเนี่ยเขาขอฉันแล้วนะ
นั่นมัน
นี่เขาโรแมนติกมากเลยนะที่เขาไม่ซื้อแหวนแต่งงานให้ฉันเนี่ยเพราะเขาอยากเอาสร้อยเส้นนี้มาให้ฉัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็คุกเข่าขอฉันแต่งงานเป็นไงเธอพอคิดภาพออกไหม
ขอแต่งงานเหรอคะ
<laughs> แล้วสร้อยเส้นนี้นะมันก็ทำมาจากหินศักดิ์สิทธิ์เขาบอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ไม่มีวันสิ้นสุดอะ แต่ฉันว่านะ มันน่าจะเป็นสัญลักษณ์ของความยากจนมากกว่า แต่ก็ช่างมันเถอะเพราะว่ายังไงซะเนี่ย ฉันกับบอสเราสองคนก็แต่งงานกันอยู่ดี
ให้ตายเถอะ ฉันเผลอคิดไปได้ไง ว่าเขาจะตกหลุมรักคนอย่างฉัน ฉันยินดีกับพวกคุณด้วยนะคะ
ต้องขอบคุณอุบัติเหตุครั้งนี้มากเลยนะเพราะว่าบอสเนี่ยเขากลัวว่าฉันจะต้องติดคุกก็เลยพยายามทำดีกับเธอทุกอย่างเพื่อเป็นการชดเชยให้อะ
ชดเชยเหรอ
อืม แล้วฉันก็คิดว่าเธอเองก็คงไม่ได้อยากจะรบกวนเวลาของฉันกับสามีหรอกใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันว่าเธอควรจะออกไปจากที่นี่ได้ละ เข้าใจนะ
ตอนนี้ ฉันอยากจะหายไปจากชีวิตเขา ไปตลอดเลย ฉันพยายามลืมเรื่องราวของผู้ชายคนนั้น แต่ยิ่งเวลาผ่านไป ฉันเหมือนถูกดึงดูด ให้มาที่ที่เราเจอกันครั้งแรกตลอด ฉันลืมเขาไม่ได้ แล้วฉันก็ไม่สามารถเลิกรักเขาได้ด้วย
ตั๊ก คุณจริงๆด้วยอ่ะ คุณหายไปไหนมาผมตามหาคุณทั่วเชียงรายเลยรู้ไหม
นี่คุณตามหาฉันเหรอ
ก็ใช่นะสินัตตี้บอกว่าคุณตัดสินใจกลับบ้านที่เชียงรายไปหาแม่ผมก็เลยรีบขึ้นเครื่องบินไปหาคุณเลยอ่ะ
แต่ฉันยังไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ฉันอยู่ที่นี่ตลอดเลย เธอคงโกหกคุณอะ
เรื่องนั้นช่างมันเถอะในที่สุดผมก็เจอคุณแล้ว แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณเห็นด้วยนะ
แม่
ต่อไปเนี่ย แม่คุณจะมาอยู่เราที่นี่นะ
ขอบคุณนะคะ
แล้วก็สร้อยเส้นเนี้ยนัตตี้เคยขโมยไปผมก็เลยเอามาคืนเพื่อที่จะสวมใส่ให้คนที่ผมรักที่สุดอะ แต่งงานผมนะ
แต่งค่ะ
พอเจอผู้ชายคนนี้ ฉันถึงได้รู้ว่า ความรักไม่ได้ขึ้นอยู่ที่หน้าตา ฐานะ หรือว่าเชื้อชาติ แต่มันขึ้นอยู่ที่หัวใจต่างหาก